มาส่งมอบกับอีกหนึ่งผลงานนะคะสำหรับเจ้า บี เอ็ม นะคะ W ไอ W อะไรตูน หนึ่งหนึ่งหก ไอ นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะชอบมีปัญหาในเรื่องของไฟท้าย LED นะคะ ก็คือตัวไฟหรี่นั่นเองนะคะ ชอบดับนะคะ ซึ่งหาร้านที่ซ่อมค่อนข้างยากนะคะ ไม่ได้ซ่อมง่ายๆนะคะพี่ๆ ประสบการณ์ต้องมีฝีมือต้องมี ไม่ใช่อยู่ๆแบบจะเข้าร้านไหนก็ได้เพื่อทำการซ่อมไฟท้ายไม่ได้นะคะ ถ้าซ่อมไม่เป็นหรือทำไม่เป็นแน่นอน พี่ๆได้รับความเสียหายแน่นอนและต้องเบิกโคมใหม่ ซึ่งราคาเบิกโคมใหม่นะคะสำหรับชุดไฟท้ายก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ราคาก็ค่อนค่อนข้างแรงที่ ดี เค เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆนะคะ save แบบงบประหยัดไม่จำเป็นต้องไปเบิกโคมใหม่นะคะ เพียงแค่เข้ามาใช้บริการที่ ดี เค นะคะ ย้ำนะคะว่างาน LED ชุดไฟท้ายไฟหน้านะคะ เข้ามาได้เลยที่ ดี เค เราทำจบทุกเคสนะคะ และไม่ได้ทำแค่ไฟท้ายพี่ตูนเคสนี้มีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างด้วยนะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดหลอดเป็น LED เรียบร้อย ซึ่งความสว่างแตกต่างจากของเดิมมาก เพราะลูกค้าเห็นหลังจากที่เปลี่ยนหลอดโอ้โหสว่างจริงครับ เปลี่ยนเลย คือแบบอ่าลูกค้าบอกเห็นความสว่างปุ๊บเปลี่ยนเลยครับพี่ตูนนะคะ สว่างขนาดไหนพี่ตูนมาเดี๋ยวพามาชมนิดนึงนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนนะคะ ให้ดูความสว่างนะคะ คือสว่างมากนี่เปลี่ยนแค่ชุดหลอดนะคะ แต่ความสว่างที่ได้คือสว่างจริงๆนะคะ และสำหรับพี่ๆนี่คือแบบว่างบประหยัดสำหรับพี่ๆที่ต้องการไฟสว่างเพิ่มขึ้นที่สำคัญคือหลังจากที่เปลี่ยนนะคะ ก็คือหลอดตรงรุ่นไม่มีปัญหาไฟโชว์ on board ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้งานได้ยาวๆ และมี warranty ให้นะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยมีสินค้ามีปัญหาเข้ามาหน้าร้านได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น หรือโทรหาป๋าเดียไม่ติดนะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมได้นะคะ ที่ ดี เค สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ เรามีตัวตนมีหลักแหล่งลูกค้าทุกท่านไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกนะคะ หลักเลยก็คือจำเบอร์ป๋าเดียเขาไว้นะคะ โทรสอบถามก่อนเลยก่อนที่จะโอนมัดจำหรืออะไรก็แล้วแต่นะ น้องก็หอมย้ำว่าให้เข้ามาหน้าร้านจะชัวร์สุด เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร รถเราไม่ใช่บาทสองบาทนะคะพี่ๆต้องเช็คข้อมูลให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้า ไม่งั้นจะโดนหลอกนะคะ ทั้งเสียเงินเสียเวลาไม่เอานะคะ เช็คให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้าแค่นั้นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกับน้องข้าวหอมคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
Yeah. Applying pressure, but I promise they ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the A M making cheese like Mercedes.